ตอนนี้นะครับเราก็ลงมาที่ชายหาดกันแล้ว แล้วเราก็จะตักทรายใส่ รถจักรยานของเรากันนะครับ ไปเลย อุ้ยหนึ่งตักแล้วครับ โอ้ แต่ในทรายนี่น่าจะปั่นไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้การลากจูงเอา สองตักแล้วนี่ครับ เดี๋ยวจะเอาไปดั้ม ถมดินนะครับ ฮะ เอาไปตรงนู้นนะครับโอ้เต็มมันจะหนักหรือเปล่า โอ้โหสามอันก็เยอะแล้วอ่ะเนี่ย โอ้โห ตอนนี้น้องภูมิก็ตักทรายครับน้องภูมิตักทรายใส่จักรยานครับ นี่ใส่กระบะหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาทรายไปเทกันนะครับ ใช่ไหม อันนี้มีปรับดินนิดหน่อยครับ ตักใส่เลย โอ้โหนี่ตักใหญ่เลยครับ โอ้โห พอแล้วมั้งพอยัง พอยังครับ
เจมี่บอย
เอาละครับ ตอนนี้กระบะเราเต็มแล้วเดี๋ยวเราเอาเก็บที่ตักทรายก่อนนะครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะเอาทรายไปเทกันนะครับเอ้าบีบแต่เลือกเอาใช้หน่อย โอ้โห ไปเทตรงไหนครับ ไปเลย นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาทรายนะครับไปเทตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวดูน้องภูมินะครับจะไปไหวหรือเปล่า ฮะ
ไปดูนก
เอารถไปดูนกเลยเหรอ แล้วเอาทรายไปเทไหน เทตรงนกเลยเหรอ เอาเทเลยเหรอตรงนี้เลยเหรอโอ้โห นี่ครับจักรยานเทดำไปแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห จักรยานเทดำเรียบร้อยแล้วครับ เอามาเทตรงนี้นี่เอง <laughs> โอเคตอนนี้กำลังทำความสะอาดกระบะอยู่นะครับเอาทรายออกให้หมดนะครับ น่าเรียบร้อย ฮะ ตักใหม่ใช่ไหมครับ เราต้องขับรถมาใหม่ก่อนครับ ดันอย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ครับเทไปหนึ่งเที่ยวแล้วครับเดี๋ยวตอนนี้น้องภูมิจะเอาเที่ยวที่สองนะครับมาตักทรายเที่ยวที่สองนะครับ หนึ่งตัก ได้แล้วครับสองตัก ตักตรงหญ้าเลยนะครับ ได้แล้วสามตัก โอ้โห ได้แล้วสี่ตัก คือตอนนี้ไปตักตรงต้นหญ้าเลยนะครับ5 ตักครับ6 ตักครับ เที่ยวนี้เอาเยอะไหมครับ เยอะพอยัง เต็มแล้วครับ เต็มแล้วไปได้เอ้าลืมที่ตักเปล่าหรือไม่เอาไปอ๋อเทดำก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอาที่ตักนะครับ ที่ตักทิ้งไว้นี่เลยนะครับไปเทดำแล้วครับนี่ เทดำแล้วครับ โอ้โห โอ้โห มาแล้วตอนนี้เทดำรอบสองครับวิ่งมาที่ตักมาแล้วนะครับนี่ เหมือนเดิมครับทำความสะอาดกระบะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้น้องภูมินะครับก็พาเพื่อนๆนะครับมา เที่ยวหาดทรายแล้วก็เอารถจักรยานคันใหม่ของน้องภูมิเนี่ยนะครับมารีวิวตักทรายให้เพื่อนๆดูนะครับถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องภูมิด้วยนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวน้องภูมินั้นครับจะต้องขอลาไปก่อนแล้วน้องภูมิจะกินข้าวแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ เย้
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.